สวัสดีทุกคน ขอ test ไลฟ์หน่อยนะ เราจะเริ่มแบบไลฟ์นอกสถานที่กัน ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ ไหนใครอยู่บ้างวันนี้ นี่มาแล้วมาแล้ว ขอดูหน่อย
สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ ไหนใครอยู่บ้าง
เฮ้ยไลฟ์ได้ดีเลยอะ ไม่กระตุกไม่อะไรเลยอะ อ๋อ เสียงซ่าไปนิดนึง โอเค เสียงดีขึ้นไหม ทุกคน
สวัสดีค่ะ ไหนใครอยู่บ้าง
สวัสดีทุกคน โอ้ มากันเร็วมากเลย เมื่อกี้ออกไปแดดร้อนๆมาเข้ามาในห้องนิดนึง <laughs> เข้ามาในห้องนิดนึง โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่ชมพู่ เป็นไงบ้าง คิดถึงมากเลย ใครอยู่ในไลฟ์นี้ เจอปัญหานี้อยู่ ช่วยแชร์หน่อยละกัน ช่วยแชร์หน่อยละกัน นิดหน่อยลองไลฟ์นอกสถานที่บ้าง เป็นไงบ้าง ไลฟ์นี้ โอเคนะ แล้วจำได้ไหมในใครได้ดูตอนนี้หน่อยเตรียมอุปกรณ์บ้าง นิดหน่อยกำลังใช้แค่คอมเครื่องเล็กๆของนิดหน่อยที่สเปคไม่ได้สูงมาก แล้วก็ กล้องโซนี่ตัวเดียว แล้วก็ไมค์โหลดแค่นั้นเอง ขอเช็คเสียง
ใครได้ดูตอนนี้หน่อยเตรียมอุปกรณ์บ้าง นิดหน่อยกำลังใช้แค่
นี่เรากำลังอยู่เซนทารานะเนี่ย จริงๆแล้วเดี๋ยวให้ดูนะ ข้างๆเป็นเตียง <laughs> ด้วยซ้ำ <laughs> โอเค สวัสดีทุกคน ไหนใครเจอปัญหานี้อยู่ช่วยกันแชร์หน่อย ช่วยกันแชร์หน่อย เมื่อกี้ไม่เห็นคอมเมนต์เลย สนุก ตอนที่พาทุกคนไปเดินแบบสนุกมาก แล้วก็แต่ไม่เห็นคอมเมนต์เลย ไม่รู้จะคุยกับใคร ก็เลยโอเคนะ มาไลฟ์แบบจริงจังเลย ในห้องแล้วกัน ใช่ test ไลฟ์นะนิดหน่อยลองคอมเล็กเลย คอมนิดหน่อยรุ่น 12 นิ้วรุ่นเก่าด้วย แล้วก็ใช้สายตัวเดียว ไม่มีอะไรเสียบแบตทั้งสิ้นเลย คอมก็ไม่ได้เสียบแบต <laughs> ไอตัวกล้องก็ใช้แบตที่มีอยู่เท่านั้นเอง โอเค สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน ไหนใครช่วยแชร์หน่อยเร็ว อยู่ไหมทุกคน เรามาเนี่ยหน่อยไม่ได้มาไลฟ์ตอนกลางคืนแล้วเดี๋ยวนี้ ไหนใครอยู่บ้าง
อยู่ไหมทุกคน
โอเค คอมเมนต์มาหน่อย นิดหน่อยไม่เห็น อาจจะอ่านไม่ครบนะ ให้ทุกคนพิมพ์กันมาว่า เป็นยังไงบ้าง ใครเคยเป็นบ้างแบบหมดไฟ เพราะว่าได้ผลลัพธ์ไม่ตามที่คาดหวัง แล้วบางคนนะ ก็เลิกทำไปเลย เคยเป็นไหม หรือเคยเห็นไหม คุณรู้ไหมจริงๆ อันนี้มีวิธีแก้นะ มีวิธีแก้ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไง ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไง ช่วยแชร์หน่อย ช่วยแชร์หน่อย โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ เราไลฟ์จากสมุยด้วย วันนี้ โอเคมาแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้คุณอุ๋มอิ่มน่ารักมาก สวัสดีค่ะ คุณครูที่หนูรักขอบคุณมาก โอเค พร้อมหรือยังทุกคน เดี๋ยวนี้เราไลฟ์ได้ทุกเวลา เคยเป็นค่ะ โอเค ไหนมีใครเคยเป็นอุ๋มอิ่มน่ารักมาก พอไลฟ์แต่ละเวลาเนี่ย ลูกศิษย์ก็จะแตกต่างกันนะจริงๆแล้ว สวัสดีทุกคนหมดเป็นพักๆเป็นปกติ เป็นปกติ แต่เรามีวิธีแก้ บางคนเนี่ยชอบคิดว่าพอคุณพลาด พอคุณหมดไฟ พอคุณได้ผลลัพธ์ไม่ได้ตามที่หวัง คนส่วนใหญ่นะคุณรู้ไหม เลิกทำ คนส่วนใหญ่เลิกทำ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย มันแค่เป็นทรายจากโลกนี้บอกคุณบางอย่าง แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง เนี่ยพี่ชมพู่เคยเป็นตอนยังไม่ได้ตังค์เห็นไหม ถ้าคุณผ่านช่วงเวลานั้นมาได้นะ โห ตัวคุณจะเหมือนติดจรวด เดี๋ยวนี้ไหนมาเล่าให้ฟัง อ๋อ ไลฟ์นี้มาถูกจังหวะเลยค่ะ กำลังรู้สึกหมดไฟอยู่พอดี แชร์ยังอ่ะ ช่วยกันแชร์ยัง ทุกคน ทุกคนต้องช่วยกันแชร์ ขอให้ทุกคนช่วยกันแชร์ นี่เราเซตไลฟ์จริงจัง โอเค มาแล้ว โอ้ มากันเยอะเลย แล้วนั่นแหละคือนั่นคือข้อแตกต่างเลยนะ ระหว่างคนที่สำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จ คุณรู้ไหมเพราะอะไร คุณเคยเห็นต้นไม้ที่มันราคาสูงๆไหม นี่หนึ่งมองนี่หนึ่งเห็นกระรอกหรือตัวอะไรอยู่ตรงนี้ <laughs> เลยมองออกไปนอกหน้าต่าง คุณเคยเห็นต้นไม้ที่ราคาสูงๆหรือโต๊ะบางอันที่เขาบอกว่า ไม้อันนี้แข็งแรงมาก ไม้อันนี้แบบว่า ทนแดดทนฝน ไม้อันนี้อยู่มาเป็นร้อยปี ต้นไม้นี้ใหญ่มาก คุณว่าความแข็งแกร่งของต้นไม้เนี่ย มันแข็งแกร่งเพราะอะไร ฟังดีๆนะ คุณว่าความแข็งแกร่งของต้นไม้เนี่ย ที่บางต้นโอ้โหราคาสูงมาก บางต้นเนี่ยเอามาทำเป็นโต๊ะเนี่ยราคาหลายแสนมาก เพราะไม้นั้นมันแข็งแรงมาก คุณว่ามันเพราะอะไร ยิ่งไม้ดีๆยิ่งหนักใช่ไหม เมื่อวานนี้เราเพิ่งสั่งโต๊ะมา แล้วเป็นไม้โอ๊กทั้งแผ่นเลย โอ้เขายกกันแบบหนักมาก นั่นแหละคือความแข็งแกร่งของไม้อะ คุณว่ามันเพราะอะไร พิมพ์มาหน่อย อันนี้ลึกเลยนะ ตอนนี้หนูเรียนอยู่ หนูก็เริ่มหมดไฟแล้วค่ะ ปกติ คุณต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ปกติ คุณว่ามันเพราะอะไร พิมพ์มาหน่อย แล้วก็ขอบคุณมากที่แชร์นะคะ น่ารักที่สุด ไม่น่าเชื่อเลยว่าคอมนิดหน่อยจะไลฟ์ได้ <laughs> มีรากที่แข็งแรงได้รับปุ๋ยแสงแดดและน้ำที่เหมาะสม แล้วถ้าต้นไม้มันอยู่ในป่า ไม่มีใครดูแลมันเลย ต้นไม้ส่วนใหญ่ที่แพงสุดๆคือต้นไม้ที่อยู่ในป่าใช่ปะ แล้วไม่มีใครไปรดน้ำ ไม่มีใครรู้ว่าได้ปุ๋ยหรือเปล่า ไม่มีใครรู้ว่าโดนแดดหรือเปล่า ใช่ไหม โอ้ มีคนบอกคุณนิดหน่อยกลับมาแล้ว อยากได้ไฟมากโอเคคุณฟังประโยคนี้ดีๆ เยี่ยมมากคุณพนิดาเอ้ยพระทินัน เพราะผ่านวันเวลาผ่านลมฝนเหมือนคนผ่านอุปสรรคไหมคะ อยากจะส่งดาวให้คุณจริงๆแต่คุณ <laughs> ใช่เลย ต้นไม้ที่มันแพงต้นไม้ที่มันแข็งแกร่งต้นไม้ที่มันเป็นตำนานมันไม่ใช่ต้นไม้ที่ไม่เคยผ่านอะไรมาเลยคุณ แต่มันเป็นต้นไม้ที่ต้องผ่านมาทุกอย่าง ต้นไม้ที่ทนทุกอย่างและผ่านมาได้ทุกอย่างนั่นแหละคือต้นไม้ที่แข็งแกร่ง มันก็เหมือนกับคุณนะ มันไม่มีคนไหนหรอกที่ไม่เคยผ่านอะไรเลยแล้วแข็งแกร่งแล้ว strong แล้ว success ไม่มี คนที่ต้องไปถึงจุดนั้นคือคนที่ผ่านทุกอย่างมาหมดแล้ว แล้วเหตุการณ์ในวันนี้ที่คุณได้รับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาหาคุณ หรือการที่คุณไม่ได้ ในสิ่งที่คุณหวัง มันไม่ได้บอกว่าคุณล้มเหลว แต่มันกำลังบอกว่าคุณต้องเรียนรู้อะไรเพิ่ม คุณต้องเจออะไรอีกและถ้าคุณผ่านมันไปได้คุณจะคือคนที่แข็งแกร่ง โอ้โหดีปะ ดีไหม <laughs> เพราะฉะนั้น คุณว่าใครนะต้นไม้ต้นไหนน่านับถือกว่ากันอะระหว่างต้นถั่วงอกกับต้นโอลีฟที่มันอยู่เป็นร้อยปีอะ ถั่วงอกคุณกินซะก็จบ ถูกป่ะ กับต้นโอลีฟที่เป็นต้นมะกอกอะ ยิ่งเป็นร้อยปีราคาเกือบล้าน เงินเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัววัดทุกอย่างแต่เงินเนี่ยแค่เป็นการเอา เป็นการวัดคุณค่าวัดมูลค่าของโลกนี้เท่านั้นเอง เราคงไม่ซื้อต้นถั่วงอกในราคา1 ล้านบาท แต่ถ้าต้นโอลีฟนำเข้ามาจากสเปนอยู่มาเป็นร้อยปีราคา100 บาทเอ้ย1 ล้านบาทคนว่าถูก นั่นแหละคือคุณค่า และคุณค่าไม่ได้ คุณค่านับว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง เข้าใจปะโอ้โห รุนแรงถ้าชอบช่วยแชร์และนี่หน่อยจะเอาอะไรแบบนี้มาสอนอีก ไม่งั้นอะไรแบบนี้ปกติอยู่ในคอร์สหมด <laughs> ปกติอยู่ในคอร์ส นึกออกไหมทุกคน โอ้โหยังไม่เริ่มเลยค่ะโดนใจน้ำตาร่วง ขอบคุณมากคุณแค่แทนคำขอบคุณของเนี่ยหน่อยด้วยการแชร์เท่านั้น แล้วนั่นแหละคือค่าของความเป็นคน เนี่ยนิดหน่อยยังนั่งคุยตอนเช้าเนี่ยนิดหน่อยเพิ่งบินมาสมุยนะ เพิ่งบินมาแล้วก็เพิ่งถึงด้วยเพิ่งเช็คอินแล้วก็อยากจะไลฟ์เพราะอ่านหนังสือมา คุยกับเลขาว่า ถ้าเราอย่างนิดหน่อยเนี่ยนิดหน่อยสร้างตัวมาด้วยตัวเองใช่ไหมกว่านิดหน่อยจะเก็บเงินได้กว่านิดหน่อยจะมีเงิน กว่าจะพาทุกคนมาเที่ยวสมุยได้นิดหน่อยเคยพาครอบครัวมาเที่ยวสมุยนะ แล้วทุกคนก็เขาเรียกว่าอะไรกว่าเราจะเก็บเงินมาเที่ยวอันนี้ได้หรือกว่านิดหน่อยจะเก็บเงินไปเมืองนอกได้กว่านิดหน่อยจะเก็บเงินซื้อบ้านได้ ทุกๆก้าวของนิดหน่อยอ่ะนิดหน่อยเห็นคุณค่าของตัวเองนิดหน่อยภูมิใจในตัวเองเราก็เลยนึกกลับกันว่า อย่างสมมุติถ้าหลานนิดหน่อยอย่างเงี้ยที่เขาเกิดมาแล้วเขาก็เหมือนกับมีทุกอย่างละ ได้ไปเที่ยวเมืองนอกกับครอบครัวเป็นเรื่องปกติได้มาสมุยเขาก็มาด้วยยังเด็กอยู่เลย นิดหน่อยก็นั่งคิดว่าแล้วความฝันของเขามันจะคืออะไรวะ ในเมื่อมันได้หมดทุกอย่างแล้วอะ โดยที่ไม่ต้องออกแรงด้วยซ้ำ คุณเข้าใจยัง อย่าโทษโลกนี้เลยคุณที่คุณเกิดมาไม่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณโลกนี้เหอะ ที่คุณได้ภูมิใจในตัวเองกับเรื่องเล็กๆอะ เพราะไม่งั้นนะถ้าเป็นรุ่นหลานนิดหน่อยสมมุตินะสมมุติ ถ้าเขาในระหว่างที่นิดหน่อยเติบโตแล้วเขาก็เติบโตแล้วนิดหน่อยเที่ยวทั่วโลกแล้วอะ เขาจะต้องการอะไรอีกอะวันที่เขาโตขึ้นอะ ว้าวที่สุดของเขาคืออะไรอะไปดาวอังคารเหรอ นึกออกไหม เพราะมันเคยไปมาหมดแล้วอะ นั่นแหละเหตุผลที่คุณควรจะเติบโตรู้ป่ะ นั่นแหละเหตุผลที่คุณไม่ควรได้ทุกอย่างตั้งแต่แรก เพราะคุณจะไม่เห็นค่ากับอะไรสักอย่างหนึ่งเลย ไลฟ์นี้ดีมากจริงๆเราเนี่ยมาพอมาอยู่กับธรรมชาติเป็นอย่างนี้ทุกที ขอบคุณมาก แล้วนั่นแหละคือเหตุผลที่ยิ่งคุณเจอเรื่องที่ยาก ให้ขอบคุณมันไว้เลยเพราะว่าถ้าคุณผ่านมันไปได้นะ คุณจะกลับมาขอบคุณตัวเอง คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเองในแบบที่ฉันไม่นั่งแคร์ใครอ่ะฉันไม่มาสนว่าคนนั้นบ้านรวยคนนี้บ้านรวยแล้วไงอ่ะวันนี้ฉันทำมันมาด้วยตัวเองอ่ะ วันนี้ฉันเห็นคุณค่าตัวเองอ่ะ เราจะไม่ไปนึกถึงใครไม่ดีด้วย เราจะไม่ไปเอาเปรียบใครไม่อิจฉาใครในทางไม่ดีด้วย เพราะเราโฟกัสกับตัวเอง แล้วพอคุณเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นคุณหาทุกอย่างมาได้ด้วยตัวเองอย่างเดือนที่แล้วนี่หน่อยบริจาคไปเกือบ 200,000 แล้วก็บริจาคของบริจาคอะไรอีกทุกครั้งที่คุณแบ่งปันมันจะเป็นการแบ่งปันที่โคตรมีความหมายเลย ไม่ใช่ว่าคุณรวยอยู่แล้วเงิน 200,000 เนี่ยมันน้อยสำหรับคุณคุณก็บริจาคไปไอ้แบบนั้นน่ะไม่ได้บุญหรอก นึกออกไหม มันเหมือนเวลาที่คนทำบุญวัดอะหรือเวลาถวายวัดอะ ทำไมเขาบอกว่าให้ไปร่วมบุญใหญ่ เพราะมันเป็นบุญแห่งความตั้งใจของทุกคน เหมือนกันมันไม่ใช่แค่วัดอย่างเดียวแต่ทุกอย่างที่มันเป็นความตั้งใจที่คุณจะแบ่งปัน นั่นแหละบุญ นึกออกไหมเนี่ย ทุกคน นี่ตอนนี้กำลังโดนบททดสอบเลยค่ะนั่นแหละนิดหน่อยมีชีวิตแบบทุกวันนี้ได้นะ เพราะบททดสอบยิ่งใหญ่ของชีวิตเหมือนกัน โลกกำลังสอนคุณอยู่ เพราะฉะนั้น มีแค่สองแบบที่คุณเลือกแบบที่หนึ่ง คุณจะรอให้โลกส่งบททดสอบที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองมาให้คุณ หรือสอง คุณจะชิงเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเรียนรู้ก่อนมีแค่สองแบบ ทุกวันนี้นะตอนนี้หน่อยเจอบททดสอบในชีวิตนะที่บ้านแม่จะถูกยึดอะไรวุ่นวายไปหมดตอนนั้นอายุ22เอง เหนื่อยมากๆพอผ่านตรงนั้นมาได้แบบเหนื่อยสุดๆคุณ วันนี้เลยไม่อยากให้โลกสอนแล้ว <laughs> วันนี้ฉันชิงเรียนรู้ทุกอย่างเองเลย <laughs> ฉันชิงเรียนรู้เลยอะไรที่มีให้ฉันเรียนรู้ฉันเรียนฉันอ่านหนังสือฉันไม่อยากให้โลกมาสอนฉันแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรโลกพักไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวฉันชิงเรียนรู้เองเลยนั่นเป็นเหตุผลที่เราหาความรู้ตลอด เป็นเหตุผลที่เราพร้อมที่จะ เจอเรื่องราวต่างๆแล้วพยายามผ่านมันไปได้จะไม่รอจนถึงขีดสุดแล้วค่อยทำอะไรบางอย่างไม่เอาแล้ว เหนื่อยโคตร <laughs> ใช่ป่ะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมีคนบอกกำลังท้อเลยค่ะฟังไลฟ์นี้คุณแชร์ไป แล้วคุณจะรู้ว่า ขอบคุณสิ่งที่คุณรีบเจอในตอนนี้นี่หน่อยยังชอบนะบางคนอาจจะมองว่าโหถ้านี่หน่อยคิดแบบ negative อะคิดแบบลบอะนี่หน่อยก็จะคิดได้ว่าทำไมอะ ทำไมนี่หน่อยไม่เกิดมารวยเลยอะทำไมนี่หน่อยต้องมาดิ้นรนฝ่าฟันสู้ชีวิตเอาเองทำไมพ่อแม่นี่หน่อยไม่รวยไปเลยสักก็จบ นึกออกปะ ทำไมตอน22นี่หน่อยเรียนจบแล้วไม่ทำงานง่ายๆแบบคนอื่นเขาอะทำไมนี่หน่อยต้องพยายามดิ้นรนอะไรทุกอย่างเยอะแยะไปหมดเลย แล้วพอวันนี้ผ่านมา5 ปีอะ นี่หน่อยโคตรกลับไปขอบคุณวันนั้นเลยที่ทำให้เราได้เจอเรื่องนั้นตอนนั้นอะเพราะไม่งั้นนี่หน่อยไม่มีชีวิตแบบนี้หรอกคุณ นี่หน่อยไม่กล้าก้าวออกมาจาก comfort zone หรอกนี่หน่อยไม่กล้าที่จะไปข้างหน้าไม่กล้าที่จะเรียนรู้อะไรเพราะอยู่ในกรอบของตัวเอง วันนี้คุณเจอปัญหาไม่เป็นไรเลย เพราะคุณกำลังเติบโตได้เร็วกว่านี้อย่าปล่อยให้มันช้าไปกว่านี้คุณคิดดูนะ ถ้า5 ปีที่แล้วใช่ไหม นิดหน่อยเนี่ย ไม่ได้อายุเท่านี้นิดหน่อยอายุประมาณสัก70สมมุติ แล้วเนี่ยจะไปไหวได้ยังไงอะในตอนนั้นนะที่ต้องช่วยเหลือทุกคนอีกอะ โชคดีซะอีกที่คุณเจอปัญหาเร็วคุณจะได้แก้มันเร็ว นึกออกป่ะเหมือนสมมุติว่า สมมุติหลังคาคุณรั่วที่บ้าน คุณเจอว่ามันเป็นรอยรูเล็กคุณก็แค่หาอะไรไปแปะเดี๋ยวนี้มีโฟมมี PU มีสติกเกอร์แปะกันอะไรเต็มไปหมด หรือคุณจะรอให้มันรั่วแล้วท่วมฝ้าลามไปหมดคุณเอาแบบไหน คุณต้องเอาเจอเร็วแก้เร็ว วันนี้ถ้าคุณเจอแล้วรีบแก้รีบเรียนรู้เหนื่อยหน่อยแต่โคตรคุ้ม โคตรคุ้ม อย่าปล่อยให้มันช้าไปกว่านี้อย่าเลี้ยงไข้มันไปมากกว่านี้ นึกออกไหม โอ้ขอบคุณมากเลยครูต้นหอม เพราะฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่นิดหน่อยมา ถึงวันนี้ได้นะ วันนี้โหเรานิดหน่อยเองก็มาที่นี่ใช่ไหมแล้วก็จริงๆชอบมาสมุยมากเราอยู่6ดาวเลยถึงเปิดด้วยที่นี่ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะนิดหน่อยจ่ายเต็ม แล้วก็ให้ทีมงานมาด้วย ทุกคนก็บินมานะทีมงานนิดหน่อยก็บินมาหมดค่าเครื่องที่นี่ก็คนละเกือบหมื่นอ่ะ 9,000 กว่าบาทไปกับสมุย แล้วก็ค่าห้องก็โอ้เอาเรื่อง <laughs> แต่เราก็รู้สึกว่าเราอยากให้ลูกศิษย์เราเต็มที่ไงเพราะเดี๋ยวลูกศิษย์มาเขาก็จะได้มีทีมที่ support เนี่ยหน่อยจะได้ขนทุกอย่างมาได้หมด แล้วอย่างน้อยๆเนี่ยจริงๆราคาตั๋วเครื่องบินเท่านี้ ไปมาลดีฟไปญี่ปุ่นได้เลย แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ได้สนับสนุนท่องเที่ยวไทยนะ อย่างน้อยๆเราก็ได้มาเห็นของไทยว่าเฮ้ยคนไทยเจ๋งจริงๆอย่างน้อยก็เจ๋งจริงมาดูการออกแบบแล้วหน่อยเชื่อว่าคนไทยออกแบบ โคตรเจ๋ง แล้วก็ได้ชื่นชมในสิ่งที่มีอยู่ด้วยได้เห็นค่าแล้วรู้สึกโอ้ ที่นี่มีอะไรแบบนี้แบบดีมากๆเลยเดี๋ยวนี้หน่อยจะทำเป็นซีรีส์ สอนคนไทยให้เดี๋ยวเดือนนี้เดือนไม่ใช่เดือนนี้สิถึงเดือนพฤษภาทั้งเดือนน่ะ นี่หน่อยไม่อยู่แล้วก็ ไปทะเลทั่วประเทศเลยก็อยากจะทำซีรีส์ที่เป็นแบบช่วย ชาวบ้าน ให้เขาได้ขายของแพงได้ขายของแพงในที่นี้คือแพงแบบคนยอมจ่ายนะไม่ใช่แพงแบบมัดมือชกไม่ได้แพงแบบเปล่าประโยชน์ แพงในแบบที่คนยอมจ่ายเพิ่มมูลค่าของสินค้า จะได้ทำให้คนไทยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมีกำไรสูงขึ้น อันนี้เดี๋ยวจะเป็นซีรีส์แบบนี้มาเลย โอ้ขอบคุณมากเลยคุณเบนบอกว่าขอบคุณที่ไลฟ์เรื่องนี้นะคะขอบคุณจริงๆตอนนี้รู้สึกหมดไฟหดหู่ในตัวเองมากนิดหน่อยช่วยคุณนะ เพราะนิดหน่อยเข้าใจโคตรๆนิดหน่อยเคยอยู่ในจุดนั้นนิดหน่อยเคยอยู่ในจุดที่ ไม่อยากรับโทรศัพท์แม่เลยอะเพราะอะไร ขอเงิน แล้วจุดนั้นเป็นจุดที่แล้วเราจะเอาจากไหนอะอายุ22อะนึกออกปะ แค่เงินเดือนไม่พอไงแค่เงินเดือนไม่พอ สิ่งที่เขาต้องการคือเดือนละ 200,000 อย่างเงี้ยเอาจากไหนอะ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ ทำให้เราเริ่มที่จะ สู้ตายอะคุณนึกออกปะ ได้เห็นศักยภาพตัวเองในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะเราหมดแม็กเลย เราไม่รู้แหละวันนี้ฉันจะต้องเก่งให้ได้ วันนี้ฉันจะต้องไปถึงตรงนั้นให้ได้วันนี้ฉันจะต้องช่วยครอบครัวให้ได้มันเป็น moment นั้น มันไม่ใช่ moment ที่แบบว่า ฉันทำไปเหอะเผื่อฉันดังฉันทำไปเหอะเผื่อฉันรวยไม่ใช่ ฉันตัดสินใจไปแล้ว ว่าฉันต้องมีทางรอดแค่ทางเดียวเท่านั้นคือหาเงินได้มากกว่านี้ช่วยครอบครัวได้ ไม่ใช่ทำอะไรไร้สาระไป ไม่ใช่ นึกออกไหมเพราะประเด็นคือเพราะนิดหน่อยเลือกไม่ได้ในตอนนั้นมันเลยต้องตัดสินใจมันมีทางออกแค่ทางเดียว เพราะฉะนั้นนั่นแหละ วันนี้ ให้คุณ ขอบคุณทุกอย่างที่คุณมี ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณหลายๆเรื่องที่คุณมาถึงวันนี้ได้ ขอบคุณคนรอบตัว ขอบคุณทุกอย่างในชีวิต ให้ตัวคุณเองมีพลังงานดีๆจำไว้ทุกครั้งที่คุณเจอปัญหา คุณไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ถ้าคุณอยู่ในปัญหา คุณอยู่ในอารมณ์ลบคุณอยู่ในอารมณ์กลัวคุณแก้ปัญหาไม่ได้การแก้ปัญหาคือ solution ที่ดีกว่าคือวิธีการที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นคุณจะเจอวิธีการที่ดีกว่าได้ถ้าคุณ อยู่เหนือปัญหามีอารมณ์ที่เหนือปัญหา และอารมณ์แห่งการขอบคุณคนที่คุณรักขอบคุณโอกาสในชีวิตขอบคุณทุกอย่างที่คุณผ่านมาแล้วขอบคุณตัวเองที่เติบโตจนมาถึงวันนี้ ไอความรู้สึกขอบคุณอันเนี้ยมันทำให้อารมณ์ของคุณยกขึ้น ไม่ไปโทษคนอื่น ไม่ไปพูดถึงคนอื่นเรื่อยเปื่อยไม่ไปนินทาไม่ไปอิจฉาคนอื่น อารมณ์แบบนี้ไม่เคยแก้ปัญหานะ อารมณ์แห่งการแก้ปัญหาคืออารมณ์สร้างสรรค์อารมณ์หาไอเดียใหม่ๆต้องเป็นแบบนั้นและนี่ไหนไม่เชียร์ให้ ลูกศิษย์ อยู่ในอารมณ์แบบนั้นด้วยและลูกศิษย์ส่วนใหญ่นิดหน่อยก็ไม่มีอยู่แล้วแบบนั้นอะที่เป็นแบบนั้น นึกออกป่ะ เพราะฉะนั้น ไลฟ์นี้ส่งตรงจากสมุยส่งพลังงานดีๆมาให้คุณ แล้วเราไม่น่าเชื่อนะว่าคอมนิดหน่อยไลฟ์ได้ งงมาก โอเคดีไหมชอบไหม ถ้าชอบ ช่วยกันแชร์ และเดี๋ยวจะมาอีกถ้าไม่ชอบก็ไม่มาเอาเวลาไปพักผ่อนดีกว่า <laughs> นึกออกปะคุณเข้าใจที่ไหนพูดใช่ปะถ้าชอบก็ควรจะมาถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะนิดหน่อยก็เที่ยวเที่ยวไป แค่นั้นเอง อ๋อครูคะแล้วญาติพี่น้องดูแลยังไงบ้างดูแลหมดนี่หน่อยเลี้ยงทั้งครอบครัวตั้งแต่23เลี้ยงทั้งครอบครัวตั้งแต่23แต่ไม่ได้หมายว่ามันเลี้ยงได้เลยตอนแรกคุณเข้าใจปะบางคนบอกโอ้โหอย่างนั้นน่ะคุณต้องแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนโอ้โหไลฟ์นี้ต้องแบบเป็นอีกไลฟ์นึงแล้วล่ะ อันนี้ต้องเป็นอีกไลฟ์นึงเลยอีกเรื่องนึงเลยมันบางอย่างมัน sensitive มันพูดไม่ได้ อย่า เขาเรียกว่าอะไร ไอ้เรื่องให้นะให้อยู่แล้วแต่ดีที่สุดคือสอนให้เขาหาปลา อย่าให้ปลา เพราะวันหนึ่งที่คุณไม่อยู่ เขาจะหากินยังไง นึกออกไหม แต่ในส่วนที่ให้ก็ให้อยู่แล้ว แล้วก็การกุศลด้วยอะไรด้วยหมายถึงว่าที่บ้านเนี่ยเขาก็ทำบุญด้วยอะไรด้วย อันนี้ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้มัน sensitive นั่นเป็นเหตุผลที่นี่หน่อยจะพูด ในคอร์สในอะไรเงี้ยเพราะว่าคนเข้าใจก็เข้าใจ คนไม่เข้าใจก็จะเข้าใจอีกแบบ ใครอยู่ทางลัดจักรวาลเนี่ยหน่อยพูดเรื่องนี้ไว้เยอะมากแล้วแบบลึกมากเลยเพราะว่า ถามว่ายกตัวอย่างเช่นนะ ตอนที่นิดหน่อยเงินเดือน 15,000 สมมติ หรือตอนทำธุรกิจละได้สัก 2-3 หมื่น ถ้านิดหน่อยไม่แบ่งส่วนหนึ่งมาต่อยอด ถ้าเอาทั้งหมดเนี้ยให้ที่บ้านเลย แล้วนิดหน่อยจะหาเงินเพิ่มได้อีกปะ คุณฟังดีๆนะนี่เป็น mood ธุรกิจนี่เป็น mood การหาเงินเราต้องแบ่งส่วนคุณเองก็ต้องมีเงินในการสำรองตัวเอง ในการที่จะต่อยอดธุรกิจเพื่อให้ได้เงินเพิ่มถูกไหมส่วนที่ให้ก็ให้แบบเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะไม่งั้นถ้าคุณให้หมดอ่ะแล้วเอาจากไหนหาต่อ แล้วถ้าสมมติคุณไม่สบายขึ้นมาเอาจากไหนดูแลตัวเอง แล้วถ้าคุณล้มคนหนึ่งที่เหลือพังหมดใช่ปะ แต่เรื่องนี้พูดหน้าไลฟ์ไม่ได้ <laughs> ใครอยู่ทางลัดจักรวาลไปฟังในนั้น
หรือถ้าใครอยากเข้าก็ทัก
ใครอยากเข้าก็ทักไลน์แอดได้เอ๊ะมีไลน์แอดหรือเปล่านะ ไม่มีเลยคุณอันนี้เป็นไลฟ์ใหม่เลยอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวทำให้ดู ไม่ใช่ทำให้ดูทำให้เลย ใครถามเพิ่มเติมไปที่